สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อเช้า เช้าที่ 16เนาะอ้ายเนาะ
16
โซเฟอร์
สวัสดีครับ
โซเฟอร์ขับรถเดี๋ยวจ้ะตอนนี้ฮอดไสแล้ว
เข้า นครราชสีมา
สะพานงามขนาดไหน อยู่ใต้สะพาน
รถหลายละสายตาบ่ได้เลย
นี่
หลายครับรถ
เจ๊มีแต่รถพ่วงยามมื้อคืนก็ได้ครับ
ยามคืนรถพ่วง
สะพานสวยขนาดพี่น้อง ยามมื้อเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้า
อันนี้เขื่อนนี่อย่างนี้นะ
จาก ตอนนี้ โชเฟอร์จอดพัก บ่ค่อยได้พักเนาะพักนอนเทื่อเดียวตอนกลางคืน ช่วง 5 ทุ่มเพิ่นพักนอน แล้วก็ค่อยมารถหลายอยู่จ้ะ มีแต่ส่วนมากจะเป็นรถพ่วงแถวภาคใต้ แถวชุมพรประจวบขึ้นมา เหลืออีก นะโคราช ขอนแก่น อุดร สกล <laughs> อีก5 จังหวัดค่ะ ตอนแลงๆพู้นล่ะจ้ะสิฮอดบ้าน ตอนค่ำๆ ว้าว
ครับขับรถยามคืนมาขับตากแดดจักสิไปได้ส่ำใด <laughs> ถูกแดดก็สิ หนัง โอ้ป้ายแดงก็ทิ้งแท้
โอ้ไปฮอดพู้น สะพานเอา ไปเรื่อยๆนะจ้า อ่ะเดี๋ยวค่อยๆ อันนั้นให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะจ๊ะ ว่าฮอดไสฮอดไสแล้ว ตอนนี้ก็ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดขอนแก่นถึงขอนแก่นแล้วจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 โมง 9 โมงเช้า เอ้ยลุ้นๆสิฮอดบ้านค่ำบ่ขอนแก่นแล้วก็สิพากันไปอุดร อุดรอีก137โล บ่ได้ขึ้นภูพานนะจ๊ะบ่ได้ไปทางกาฬสินธุ์สิไปทางสีเข้าทางอุดร อุดรแล้วก็สกลนคร มาลุ้นกัน <laughs> ขอนแก่นอุดรตรงไปค่ะ ไฟแดงไฟแดง โซเฟอร์เราเมื่อยแล้ว <laughs> โซเฟอร์ มาถึงมาฮอดสกลแล้วจ้า แต่ยังบ่ได้เข้า เข้าเขตสกลแต่ว่ายังบ่ได้เข้าตัวเมืองสกล ของก้อยต้องผ่าน ตัวเมืองสกลนะจ๊ะ เดี๋ยวแวะถามอันนี้ก่อน ชุบ แม่ลงนั่งอยู่บะ ซื้อของฝากก่อนจ้า แคนตาลูปถุงเท่าไหร่จ๊ะ
นี่300นี่เป็น250ค่ะ250จะเป็นตรงนี้
200
ตรงนี้เป็น300ค่ะ
แม่ ถุงละ250กับถุงละ300หวานอยู่บ่แม่ค่ะ
หวานนะคะ
อันนี้250อันนี้300กับตัวละ300 แม่ค้ามีให้ชิมพร้อม หอมมาก หอม เอาคุณยายชิม ชิมก่อน หวาน
มากมากมากพ่อ มะพร้าวที่ละ100ค่ะ
เออ
300นี่ก็หวานค่ะ
อันนี้นะ250
จ้า250จ้ะอันนี้จะเป็น300ค่ะ250จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น250ค่ะ ตัวนี้เป็น300ใหญ่กว่ากันหน่อยนึงค่ะ
เอาถุงละ300นี่แม่ เอาถุงนึง
เอาถุงนี้
หวาน
หวานไหม
จ้าเอา
ปลาคอมา4 โล 100
ได้ของฝาก หวาน ได้บ่แม่ค้า
ก็คือใช่แล้วไหนยามันแตกแต่มันอย่างเพิ่น
เอาใส่นี่เลยจ้ะ
จะได้ผังเพิ่นเป็นอย่างอะนะเราบอกกาวาง
จ้ะ ขอบคุณจ้า อีก28 กิโล เข้า ตัวเมืองสกล หอมนะหอม
อื้อสุกมันจะ
4 โล 100
เอาไป
เห็ดหวาน
เห็ดหวานเรื่องกินกระแซบของมันแคนคันมันอันนั้นหวาน
ไป
โอ้
มุ่งหน้า
คนหลายกันหลายอีหลีเนาะ
มันเป็นอันนั้นเด้ เป็นจุดมันจุดไผจุดมัน
โอ้แตงไทย
จะกินแตงไทยบ่
อยากอยู่
จะกินหวานบ่ อ๋อก็เสียบยากแท้โอ้ย เร็วเกินคาด
เนาะแม่คิดว่าสิมืดพุ่นละ
นึกว่าสิค้ำเนาะแม่เนาะโชเฟอร์ขาแข็งแล้ว
โชเฟอร์ขับรถเนี่ยบ่ได้พักได้นอนเลย
โดบค่ะค่ะนะ
นอนเทื่อเดียว
ฮอดแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่สกลนคร ฮอดแล้วอ้ายฮอดแล้ว ออกจากตัวเมืองสกลแล้วก็ไปทะเล ทะเลแล้วก็ใกล้แล้ว แม่ซื้อตำบักหุ่งให้กินเด้อเผ็ดๆเด้อบ่าย 2ออก4 โมง หนึ่งคืนกับอีก2 วัน
เจ้าอย่าเด้อ
เขาเห็นอยู่ดอก
เบรกบ่ทันนี่ขาแข็งหมดแล้วนี่
ใส่เกียร์รถกับพิษแล้วพันนะ เดี๋ยวอีกไกลเติบอยู่เพื่อสิฮอดเฮือน มาเจอเขตก่อสร้างอีกฮอดยังแม่
อืม
ฮอดแล้วบ่สี่แยกนะ
นี่เด้นี่
แม่น
นาหัน
แม่นบ่สี่แยกบ้านธาตุ
ลงไปฮอด
20 โลคือจั่งไกลแท้
ข้างหน้านี่หรือเปล่า
หลงทางเมือบ้านแล้วล่าสุด ไปดีไปไป นี่ไง ถึงแล้วสี่แยกบ้านธาตุ
ตลาดนี่บ่แม่สิจอดนะ
แม่น ไปอันนั้นก็ได้ ไปอีก ไปจอดทางเฮาอันทางเมืองเฮา ไปไฟแดงเลย บ่แม่นตลาดอันนี้มันเป็น
มัน
มหาวิทยาลัยมันเป็นโรงเรียนเป็นมหาลัย
บ่แม่นตลาดค่ะ
โอ้ไปพอ ตรงสี่แยกไปเลย แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายออกกลับออกไปทางบ้านเฮานะเลี้ยวซ้าย
ไปนี่เลยไอ้บ่นี่
แล้วค่ะทางเขาให้ไปเปล่า ต้องไปไฟแดงเปล่า
บ่ได้บ่ได้ เลี้ยวซ้ายจังไหนนั่นนี่ตรงไปบ่แม่นบ่
เอามันฮอดสี่แยกแล้วล่ะแม่
สี่แยกมาทางอุดรบ่แม่นบ่
มาทางอุดรก็ต้องเลี้ยวซ้าย
คือทางพุ้นก็เข้าเมืองทางพุ้นก็ไปห้ามหรอวะเพิ่นสิเลี้ยวซ้ายไปอย่างอีก
เอา แม่นสิบ่
ก็ไปบ้านทะเลล่ะว่าบ้านนั้นก็ได้
ทางใด
ทางตรงทางตรง
อีแม่ เลี้ยวซ้าย
ฮันเด้สกลนครก็เข้าฮัน
อันนั้นกาฬสินธุ์อันนั้นสกลนครอันนี้บ้านทะเล
เฮา บ่
โอ้ยอีแม่นี่ก็ได้
เอาแม่ขึ้นว่าทางพุ้นเลี้ยวไปสกลนคร
หมดแล้วอันนี้ไปสักกาฬสินธุ์ทางตรงนี้สักเข้าตลาดสกลพีท่าแลเฮานะเลี้ยวซ้าย
เอาแล้วสรุปแล้วไปตรงบ่
ไป
ซ้ายซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
นี่ หลงทาง
สเคยเข้าตรงนั้นเลี่ยนไปนั่นจะค่อยบ่ตรงมันว่า ติดไฟแดง
แต่ก่อนมันสิมีตลาดในนี้เด้
โอ้ยวันนี้ต้องตรงเนี่ยว่าไปกับเขาผมต้องไปยูเทิร์น
ยูเทิร์นพุในตลาดอันนั้นบ้านธาตุ
บ่ อ่า
เราสิไปยูเทิร์นใส่ละบาดนี่นะหม้องยูเทิร์นนะ ต้องกลับมาทางพี่บ่
มันบ่ได้แม่นในสี่แยกวัดธาตุนี่แหละนะก้อย
แม่นเด็อันนั้นไอ้ป้ายลักสกลนะป้ายเมืองสกล
บอกผัวเธอน่ะแม่ไปเทิร์นใส่
นี่เด้กลับไปเทิร์นไปพุ่นละ เทิร์นทางขวาพุ่นละเทิร์นมา นี่เด้แม่คล้ายกัน <laughs> หลงมันสิว่าหลงว่าหลงอยู่ทางเมือง ชื่อ
โอ้นี่เด็กไป
<laughs> โอ้แม่นสกูตเตอร์ไฟฟ้าเราต้องไปทางภูทางอาย
เราต้องไปทางไหน
หาซื้อกับข้าวมากิน โอ้นี่เป็นตลาดสดแม่
อืม
จอดตลาดสดปะ
เฮาคือบ่จอด
จอดตลาดสดปะ ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไปซื้อเอาตำหุ่งเอา
ไม่ทันก็ไม่จอด
นี่เด้อเบิ่งตลาดแถวทางนั้น ทางเฮาขี่เมื่อทางเฮาสิเมื่อ
เลี้ยวเลย
จ้าเลี้ยวเลย ผ่านตลอดไฟเขียวแล้ว นี่แหละ หาซื้อตำมะฮอกมะฮุ่งมากินก่อน ตำมะฮุ่งปิ้งไก่ นี่ละไอ้ ปลาเผาก็มีแม่ ไป หาร้านตำมะฮุ่งก่อนแม่ อยากกินตำมะฮุ่งแห้งๆ ไปซื้อกับข้าว โอ้ย อู้ปลาเผาตัวใหญ่เป็นตาแซ่บแท้ ปลาเข็ง เอาร้านใดร้านใดก็ได้
ร้านเรามีประจำนะ
มี เอาร้าน เดี๋ยวแม่ไปเบิ่งข้างหน้าก่อน สั่งสิมีตำอะไรมั่ง แม่ค้ามีตำอย่างแน่จ๊ะ
อยากได้ตำอย่างคะมีตำปูตำลาตำมั่วตำซั่วตำหอยตำหนัง
เอาตำหอย ตำหอยตำหอยพิเศษถุงนึงตำซั่วพิเศษถุงนึง แม่เอา
แล้วก็ ตำปูนั่นเด้อ
เป็นสามก๊กทั้งหมด
จ้าเป็นสามครก
ตำปูก็พิเศษบอกพิเศษ
พิเศษหมดเลยจ้ะ เผ็ดเผ็ดเลยได้ไหมคะ เอาเผ็ดเผ็ดเลยจ้ะ
เผ็ดเข้ม
160 บาท
นัว
อันนี้ตัวละ50
มีตำหอย
ตำหอยตำซั่วตำปูปลาร้า โอ้ปลาเข่งตัวจักบาทแม่
อันนี้50นี่106อันนี้ล่ะ
อันนี้เอา40 บาทตัวนี้40
เอาตัวใดก้อยตัวใดเป็นตาแซ่บก็ได้
เอามาใส่ไฟ
เอาปลานิ่นตัวเดียวก็พอแล้ว
ปลานิลตัวนึงเนาะ ตัวไหน
คิดก่อนพ่อค้า <laughs> กำลังปรึกษากัน
เดี๋ยวคิดก่อนว่าเสียตัวใด
หรือเสียปลาเข่งหรือเสียปลาเข่งวะปลาเข่งก็เป็นตาแซ่บเด้
เออปลาเข่งนี่มันสิ
มันสิไม่เอาแล้วแต่ปลาเข่งก็เอา
ก็เข่งนะก็เอาสามโตแหละ กับปลานิลตัวนึงตัวไหนเปรียบเทียบ
<laughs> ปิ้งไก่ก็มี
เผ็ดเข้มนัวจัดไป
เผ็ดเค็มหน่อยจะเข้มเลยเด้อไหมคะ <laughs> ออกหวานๆจักนิดก็ได้ของ
จ้ะ ได้ตามคำสั่งเลยค่ะ
บ่มีเราขาวขายบ่
นี่ตลาดนัดเขานัดตุนมาขายของอยู่นี่ละไอ้ กับแม่ติ๊กนะสีฮ้อนทางโค้งเหรอเด้อ ทางไอ้เลี้ยวซ้ายทางน้องอ่ะมันสิมีทาง
ตรงข้ามกับตลาด
ตรงข้ามก็ตลาดเลย ตรงข้ามก็ศาลาแดง นี่แหละข้างหน้านี่เลี้ยวซ้ายบ้านนาเดือ แวะตลาด <laughs> แวะตลาดน่าสิมาแล้วล่ะ เพิ่นเอาผักมาขายปลา กับนาเพิ่นเอาผักมาขายเด้ <laughs> เห็นเลยนะคะ
เดี๋ยวเห็นแล้วนะ
เห็นแล้ว
จ้าจ้าจ้า ทักทายสักหน่อย
ลงไปก่อนวะ
อืม
โซเฟอร์นั่งทาเด้อ ชวนเจตุ่นมากินตำบักหุ่ง ได้ละ ของก็เต็มหน้ารถอ่ะ ไป ปิดแม่ ตลาดน้อยๆตลาดบานๆ ตลาดคลองถม มีร้านอยู่3-4ร้าน เอาแม่ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ไว้ข้างหน้าหรือข้างหลัง295อีแม่ทึก
เด็กอีหยัง แม่นอีหยัง
213 295แม่ทึกเลข3โต
รางวัลที่หนึ่งวันนี้นะเออลิสวะ295
21 อีแม่ทึกเลข3โต กำลังขายพักเอ้าปฏิกวนได้มาบ่ดูอีปลาอยู่หาอีปลา
ตัว3 โมงเลย
เอ๋ สวัสดีจ้า
มาตอนฮอตตอนไหน
หักกับหัวนี่เลยจอดรถอยู่ยังมาถึงเข้าบ้าน ยัง
ไปดอก
เด้
โทรหาคุณบติด
แบตโทรศัพท์หมด อาตุ้นสวัสดีจ้า
ป้าเป๊กสวัสดีจ้า
อุดหนุนพัก
ฮะ
อุดหนุนพัก
ก้อยเฮ้ยหากก็ออกรางวัลที่สามเธอก็ไล่ปลาให้ฉันดี
แม่นบ่ โอ้ย คือว่าอ่านหกโตผมก็นี่นะ
ติดค่ะ
แบตมืด ป้าถุงจากบาทนี่นะ
10 บาทค่ะ มะเขือจะปลูกเองวะ
10 บาทมะเขือเครือ พี่ลึกพี่น้อง
ป้าเมื่อกินแต่มะฮุ่ง
จะเอาขายผักหมด เหมาเจ้นี่
<laughs> หากะมาบ่
จงผักหวานไว้ให้แกงน้อยๆเด้อไปแกงผักหวาน
ส้มพักเจ้าหมดนั้นนะ
ต้มผัก
เอาน้ำคนละมอง
เออหนูมานั่งโต๊ะแล้วพอดีว่ามีคนมาบ่แต่ของเรานี่เด้ของหนูเออ
อันนี้ของเจ้าหมดวะ ค่ะสิมานั่งค่ะ
นั่นล่ะ
แม่บ่ได้มา
บ่ผักบ่มีว่าซั่นยังบ่ได้เห็นปลาแมวเห็นแต่มื้อเช้า
นี่ อันนี้หอยปลา
มีอยู่เงินใบอันสาวนะคอยร้อยหนึ่ง
มีเห็ด ได้หอยมาใส่ปลา
หอยซื้อมากับเพื่อน
ถุงจากบ้านนี่
50
ผัก กำละ5 บาทบดนี้
จ้า
โอ้ย มีเฮือนเต็มหมดแล้วสองฝั่งทาง บ่มีแต่เฮือนละทางพี่นะแม่ แต่เก่ามีบ่มีฮอดเฮือน คน มันไผปลูกมะเขือเครือนะ เอาหน้าไผสะแม่นี่นะ
ใช่
นี่
น่าจะเจ็ดเถียงจะเจ็ดเลย
บ่อ๋อเรามาเฮ็ดเฮือนอยู่พี่บ่
อืม
ฮอดแล้วฮอดแล้ว อันนี้ได้สะเฮือนไผ
เพื่อนอีแบงค์บ่ อันนี้บ่ที่จะตุนบ่
บ่แม่น เฮือนไผ
ไปถมดินอยู่ใส่สว่าจะแบงค์ถมดินอยู่
จำได้ไปนี่ คุ้มไผ่สีทอง ยังเป็นคุ้มไผ่อยู่บ่ ชุมชนบ้านไผ่สีทอง
อีโพ
นี่บ้านตาทวดที่เพิ่นเสียไป ไอ้กั้มไอ้กั้มบีบแต่ <laughs> ไปไป
อ้วนพัฒนะ
สวัสดีจ้า เอ้ยแควคือว่อง
เป็นตามกาลเวลา
<laughs> เออมีป่ะนะกำลังขี่รถจักรยานออกมา บ่แม่นดอกเนาะเออมีคือสิบ่อ้วนปานนั้น ยายอ้นบ่ ยายอ้นอีหลี
เอออีตานั้นนั่น
โอ้บ่แม่นยายพร ออกมาแต่เฮือนอีเบะ ฮอดแล้วฮอดแล้ว เข้าไปฮอดก่อนได้อีพ่อ เอ้าเก่งสีส้มไผอยู่เฮือนอีเจวะ
แม่เก่งมันบ่
เก่งมันสีขาวเหรอวะ โอ้บ้าน ถึงแล้วเอาอีเธออยู่บ้านเดี๋ยวนี้
อืมอีเบะบอกมันแล้วนะ
เดนอนกึ่งดึงอยู่ไหนอะโยอีวัน
อีวัน
มีหยังบ่อยู่นี่
อีบอน
เออ อีวัน
อีบอน
เอ้ยอีบอน อีบอนกับผู้ใดโอ้บลิง
อีบอนคืออีวันนะคะ มันรู้จักความคือหยังนี่
ถึงแล้วค่ะ
มันคือบ่ไปลินมันนี่
มันทาขอเงิน
เออ
มันทาขอเงินแล้วมันค่อยออกไปเลาะ อีเทยค่ะ
ลืมเลย
เทย อีเวเด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า บลิงบ่ได้ไปบลิงบ่ได้ไปโรงเรียนติ โรงเรียนปิดแล้วมาเอาของลงแล้ว
มาเอาของอีเธอ
น้องพาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอเพิ่นดิ เอเพิ่นดิ
อีเธอเล่นอยู่บ้านนอนนี้
อ๋อพี่เพิร์นเล่นอยู่บ้านอานิด น้องพัดสวยจังเลย น้องพัดเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเหรอ
ใช้ลืมอยู่เนาะ
<laughs> ขึ้นไปหายาย ฮอดแล้วฮอดแล้ว เฮือนกะสิ เฮือนกะสิโหกๆเลยเด้อจ้ะยายเพิ่นอยู่กับหลานผู้เดียว เบ๊ะ
ฮะ
สวัสดีจ้าเฮ็ดพี่ชัง
ดี ว่าที่ไอ้กินนี่ชูกินแล้วบอก
ได้พี่ชังกินย่างเขาแวะซื้อตำหูมากับปิ้งป่า
อันยาซะแกงว่าที่แกงผักหวาน
หิวข้าวแล้วได้นี้ยังไม่ได้กินข้าวก็ตะเช้ากินข้าวก็ตะแรงวัน
เออกูก็ยังไม่ได้กินอยู่นี่กูทาชู
เฮ็ดพี่ชัง
ว่าที่แกงผักหวานบอกแกงมันแรงจังแกงเนาะ
โห ห้าเฮามาหัวตค้ำกว่านี้เลยสะไม่ได้กินข้าวคือว่าเอาเม่มาทา
มาทามันเมื่อเลยเมื่อทา
บ่เอ้าบ่ลิงคือยังไม่ได้เมื่อสะ
มันบ่เมื่อมาบอกบ่นยังนะ
แล้วจังแกงก็ได้ตอนแรกจังแกงก็ได้เจ้าสิกินบ่สะไปปิ้งปลาเข่งได้ กับตำบักหุ่ง
กินตำมะฮุ่งนะ กูตำอันคั่วมะเขือมัน ฝนตกแล้วมันอายฝนมันทึกมันบ่แรกนะ
เอ๊ะ
พอดี
หวัดดีจ้ายังบ่ได้หวัดดีหวัดดีก่อน
<laughs>
เพื่องามนะ
เออ
รูปนี้
ฮูบนี่
โห
ฮูบ
คือการกับอีเวะเลย
ฮูบบางเบาเนาะ
อันเฮ็ดซานผู้ใดเฮ็ดซานให้
โย
เอาของฝากไปฝาก <laughs> น้องแพทก็สวัสดีค่ะน้องแพทสวัสดีค่ะเร็ว <laughs> มีหมาอยู่ปะนี่
นี่หมา
ดิ้งอีแม่เห็นอย่างอีแม่คือบอกมา มีหวายกับตัว คือเงียบแท้ หมากัดอยู่บ่ลิง เอิ้นนุบอน
อย่าไหล เอาวายมาให้
ว่ามาให้ แม่ไอ้ก้อยบ่ได้
ยายสวัสดีจ้า
ย่าสวัสดีย่าอยู่ดี
เอาไหวมาให้กับต้นกระท่อมนางเหมยสั่ง
มือช่าง
เออเพิ่นนั่นเอามาให้เพิ่นปลูก
ว่า
บ่
มากระท้อน
ได้ กระท่อม
กระท่อม
บ่ได้เอาเงินดอกเอามาฝากกับหวายเจ้ากินอยู่ละวะ
ก็เรียกกระท่อม ขอบใจหลายๆ เอาไว้ทางใต้ก็เป็นอย่างนี้เนาะ
<laughs> อีเจ๊ไปที่ไหน ขายของบ่
เออ ขึ้นไปเทิง
ตัดมาอันได้อันนั้นแล้วล่ะสองมือมันก็เรียกให้เอา
เป็นอันนี้เนาะหวายใจทางใต้นะ
มันบ่คือกันบ่
บ่คือ
บ่
นะเป็นตาพิธีนั่น
อืม
ดอกทางนี้พัดเป็นลามเล็มๆบักยาวห้าง ขอบใจหลายๆเด้อ
จ้า เมื่อละเด้อ
มาฮอดตะหึงบ่
มาหาก็มาฮอด มาแล้วก็เลยขึ้นโรงพยาบาลพุ่นละไปรายงานตัว
ไปโรงพยาบาลก็มาแล้ว
ไปมาแล้ว
ดีดีแห้ง
แล้วจังสิมาเล่นน้ำไหมถ้าไอ้เจมาก่อน <laughs>